มีเพศสัมพันธ์กับนักเรียน ถูกสั่งพักงาน แต่ได้เงินเดือนเหมือนเดิม โค้ชทีมเชียร์ลีดเดอร์โรงเรียนมัธยมที่ถูกจับ และก็ถูกสั่งพักงานเมื่อเดือนที่แล้ว หลังสอนหลักสูตรความรักแบบไม่เหมาะสมให้กับนักเรียน ยังคงได้รับเงินเดือนตามปกติแฮะ เชลลี่ ดันแคนวัย สี่สิบแปด ปี มีเพศสัมพันธ์กับเด็กชายวัย สิบสี่ ปี และแม้กระทั่งสัญญาว่าจะรักษาสุขภาพปอมๆของหนูน้อย ด้วยยาแก้ไอในปากของเธอ นอกเหนือไปจากงานโค้ชทีมเชียร์ที่โรงเรียนมัธยมในโอคลาโฮมา คุณครูรายนี้ก็ยังทำงานเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนทางเลือกในเมือง เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจวิทยาลัยสำรอง และก็แต่งงานกับผู้อำนวยการโรงเรียนรัฐในเมืองเดียวกัน แต่นั่นไม่ได้หยุดเธอจากการมีเพศสัมพันธ์กับเด็ก ด้วยการนัดทำกิจกรรมโป๊งชึ่งผ่าน Snapchat เธอเรียกเด็กคนนั้นว่า บู และที่รัก แล้วก็บอกเขาว่า หนูไม่รู้ว่าหนูมีความหมายต่อครูมากแค่ไหน ครูจะอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตของหนู เธอบอกเขาว่ามันช่างฮอตมากที่เขารักแม่ของเขา ก่อนที่แม่ของเด็กจะแจ้งความน่ะ เด็กหนุ่มรายนี้ได้บอกกับเจ้าหน้าที่ว่า ได้กอดจูบลูบไล้จูจีดูดีกับครูคนนี้มาหลายครั้ง ครั้งหนึ่ง ในขณะที่ลูกสาวของเธอยังนอนอยู่ในรถคันเดียวกัน เควิน สามีของเธอกล่าวว่า ภรรยามีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเดือนแม้จะถูกพักงาน เนื่องจากคดียังอยู่ระหว่างการพิจารณา คุณล่ะคะ เห็นด้วยไหมที่เธอยังคงได้รับเงินเดือน อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ